ไม่ทรงคาไม่ทรงพี่น้องคาก่ก่อนเนกะเนาอาคาวามาได้ก่อคาเตมาสิบเฮ็ดดิคแทวคาก่าแทงเนนะนาะดิคแทวคาว่ามันได้ก่อตีกว่าเฮ็ดสลาออเนี่นเนะเป็นในุ่มมาตราเมก้มเนี่ค่ะก้มปอวาย่อดเนาะมาตราเมก้มก็เตตียอดเนค่ะก็สองสาปุกเนย่ะเนาะเาก่อมาสิบเฮ็ดตัวกับจอมกันเนค่ะ ฝึกอ่านคำในมาตราแมกมสระอ้อเนี่ยนเนาะก็ตระอ้อก็ลอกลายอ่านก็จะมีต่างเสียงก็จะมีกันได้เนี่ยนเนาะคออ้อมเนี่ยนเนาะอ่านเจอเนี่ยนเนาะอันนี้ก็อ่านว่าซออ้อมซอมเนี่ยนเนาะไม่เอกก็เป็นซอมเนี่ยค่ะไม่โทก็เป็นซ้อมเนี่ยนเนาะซ้อมซ้อมซ้อมเนี่ยขนาด อันนี้ก็อ่านว่าย้อมยอมนี่กันเนาะยอมยอมยอมนี่ค่ะต้อมต้อมต้อมนี่กันเนาะล้อมล้อมล้อมนี่กันเนาะถอมถอมถอมอ้อมอ้อมอ้อมมอมมอมมอมนะ่ค่ะกดลงไล่สะกดกสะกดจึงไหนกันเนาะกับในกอกาเดกกว่า อ่านเพื่ว่าตอนเพื่อลงมันนะคะฝึกอ่านคำในคะเนาะตอนนี้ก็อ่านว่าจอมปลอมนะคะเนาะจอมจอมปลอมอมาปลอมนะคะเนาะออกสองคอนะคะออกสองเสียงในกาะเสียงป้ายเสียงล่านะะคเนาะอ่านว่าปลอมนะคะเนาะจอมปลอมก่อปีนันตูในคะเนอเจนติกในกาะ อย่างกอของบนมาฮางเครื่องเฮียเราเนาะกยิมบนมาอากันเนาะฉันว่ามีเงินคำก่อนยินบนมาใช่เนี่ยนะเนาะข่าวตั้งไทยพี่น้องไทยขอว่าจอมปลอมเนี่ยนะเนาะอันนี้อ่านเนาะพึ่งเนี่ยนาะพึ่งพึ่งตอมเนี่ยนาะพอืองอผึ่งไม่โถพึ่งตอมอตอมพึ่งตอมนี่ค่ะพึ่งตอมก็บอกว่าพึ่งตอมนะคกาเนาะ อันนี้สมานว่ากลิ่นหอมเนี่ยนะเนาะ green, นกลออีน, home, home. Home, น,กน,นอ home, กิ่นไม่กลิ่นนะคะหอมหอมกลิ่นหอมนี่ยนะเนาะกลิ่นหอมก็เพราะกลิ่นหอมก็เพิ่งมาตอมบรรยากาเนาะกลิ่นเนี่ยเป็นไอ้กันเนาะนเหมือนจังว่าไอ้เข้าไอ,พาไอพ้พักเป็นที่เข้าไอ้พักเข้าคารีบกว่าตั้งนาเสียงเป็นที่เข้าไอ้พักกันเนาะเสียงขายเข้าพักนะคนันนะไอายองไอเสียงร้อย 还想เปลี gamer, word, mama, ่ยวมากเนียการเนาะ想เปลี่ยวมากกไที่เว่ากลิ่นมันโวยมาเวะกลินมันวยมากะที่ว่าเจก็กลิ่นหอมก็ปองเสนนเนาะตรงนี้สมานมายอมแพ้นี่ยันเนาะยออมยอมพอยแพ้ไม่โทแพ้ยอมแพ้นี่กันเนาะยอมแพ้ก็ปองว่ายอมกันนะคยยอมซุมยอมกันกันเนาะ ยอมซุ่มนี่ยค่ะอันนี้สมานว่ายอมรับนี่ยนะอมยอมรออาปอลับยอมรับนี่ยค่ะยอมรับก็ปองวายอโมหับนี่ยไงเนาะนจึงว่าเขาขายเพชรพีเทลก็ยอมหับนี่ยไงเนาะไทยของว่ายอมรับนี่ยค่ะอันนี้สมานว่าอยากพร้อมนี่ยนะเนาะอยอากอยากผอมอม้อมอยากพร้อมนี่ยค่ะอยากพร้อมก็ปองวา ไข่ยอมนะกการเนาะอยากได้เป็นไข่ครับทางใต้กันเนาะไข่พร้อมไข่ยอมในข้าเนาะไข่ยอมเนี่ยค่ะเพราะว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยใครกินข้าวซอยหนักในนะกการเนาะอ๋ออยากเนนั้นนะอยากไปเนี่ยก็ไข่กว่าในงานเนาะก็บอกเสนเลยค่ะตัวนี้สะมานว่าอ้อมชินเนี่ยนะอ้อมอ้อมสอ้นอยินอ้อมชินเนี่ยนะ อ้อมสินก่อปองว่าจูปูนะ้งานเนาะตีออมเงินนะงานเนาะตีหอมเงินนะงานเนาะปุงหอมเงินเลยค่ะตัวในสมานว่าย้อมผ้าเนี่ยค่ะนาะย้อมมอย้อมไม่โดย้อมพอผ้าไม่โดนผ้าย้อมผ้าย้อมผ้าก็บอกว่าย้อมผ้าเนะ้องานเนาะตัวในสมานว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยค่ะนาะตั้งแต่ห้องว่าคอมพิวเตอร์เนี่านเนาะคอมพิวเตอร์นะคะไทยของว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยค่ะเนาะ คอมคอมพอววอผิวพออีิว่อผิวนี่ยนะเนาะอีพิว่อผิวตัวเอเตอร์คอมพิวเตอร์นี่ยนะเนาะคอมพิวเตอร์ก็ใต้ห้องคอมพิวตาใในการเนาะกอบอกกจนคะจอมปลอมพึ่งตอนกลิ่นหอมยอมแพ้ยอมรับอยากพร้อมออมสินนี่ยนะเนาะยอมผ้าคอมพิวเตอร์นี่ยนเนาะ ออเพื ð, ่อกาว่าจะไหนกันเนาะเอาขาขากฎีเห็นกับคำตอนตอนเนี่ยนะเนาะพ่อมพ่อมีนำกตีกัสองตอนนี่กันเนาะพ่อมีนำกตีกัตอนเดียวกล้วยเนี่ยกันเนาะเพราะว่ากว่าตอนนำก็คิววิดีโอมันตียาวเนี่ยค่เนาะขอบะจันัรนเดที่กาคำตอนตอนใหนหันหนู่อยาวกันเนาะพ่อพี่น้องขาไว้ขยามเยวก็มาเห็นจอมกูตอนกูตอนเนี่ยได้ก็อยากกติได้เพืกเตรียมป้ากันนะเพื่ออ่านพึกเตรียมกันเนาะ วอยนั S <S <an> ่น <t> ต <reating> <an> ิี๋ไหนพี่น้องก็ตีมอ่ก็กล้วยนี่ยกันเนาะกล้วยก็ประมาณตัวหลายก็อ่ำเพิกว่าอ่ำเพิกเตียมอันนั้นแต่ก็มออะไรกันเนาะถึงมออะไรกันเย้าก็ผงเตี้ยมเอาเย็นเย้ากว่าเนี่ยพอขำมาตัวคืนอ่ำเพิกเตียมอเพึกว่าก็ติดลืมกันเนาะติดลืมเมฆกั้ตัวเลยเป็นตัวเลยก็ติดหัวกันนะติดเวทอะไรกันเนาะปล่อยเปียกกั้มอยู่กับไรกันนะ มันก็เหมือนนิกไต้กันนะเนาะนิกไต้ก็ขกอพอขายื่นเย่าเนี่ยก็เขากอเตะเต็มติ๊กๆเนะกันเนาะพอกัดเต็มติ๊กๆเนี่ยก็กัดติดต้องะพอกัดต้องกว่าเนี่ยก็มันก็เต็มลืมแล้วนะกันเนาะอิฐไทยก็เหมือนกันนะเนาะพอว่าขัดอ่านติ๊กมาติ๊กเต็มติ๊กเนี่ยพอหึงมากก็เต็มลืมนะกันเนาะมันก็ติดไรกว่าเนี่ยนเนาะเอาข้ายินจมบินเอาขากูก็กาะเนี่ยนเนาะที พยายามเซลกความมาเดพีนอีกไทยก็จอมกันในกันเนาะมาปั่นยังตัววิดีโอคาเฮ้าในกันเนาะข่าวว่นไว้ว่าข่าวที่เฮ็ดปั่นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับรองเตั้งหูตั้งหันในกันเนาะเตั้งหูแกมโตนี่ค่ะอันเกี่ยวกับการเฮ็ยนการสอนในก็เฮ็ดอยู่กันเนาะอ่าเพราะว่าผมแต่ว่าปัดในข่าวคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการเฮ็ยนลงในก็ปัดนามาในก็เอพติเปลี่ยนเกี่ยวกับเตั้งหูตั้งหันห้าในก็ติเปลี่ยนเลยรนะกันเนาะพี่น้องกากออย่าลืมมาปั่นยังตัว ตัวกันข้างนอกก็มาเรียเพียนมาตัวให้เปลี่ยนตั้งหู้กับจ้องกันเลยครับโอกาสยินจนพี่น้องค่ะกูก้กันเนาะที่ข่ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่วยยุบทุบข้าวเสียมาเพียรเพืผู้ข้าวเสียมาในข้างนอกคำนึงสุดก่อพักพี่น้องกับติดตามปันปลาอีกหนึ่งในข้างนเพราะว่าไปติดตามในข้างนาะเยอะกดแทยงอันก่อันที่พี่น้องกับหัน QR โค d e เตมีอยู่หน้าจอคลิปวิดีโอข้าวในข้างนาะก็เตเป็น จะกดฝานเขาเนกันอ๋อสังเจอวิโนาคา่ะก็ไลลเคยจ่อยแถมประเดนประแด้งช่องเขาในก่ก็จ่อยแถมเงินต้องมายอดในก็ไหลเนกันอาะเขาก็่าสังเเมาทุกส่วนแยงขกันอ๋ใหม่ส่งค้า